สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์นะครับผม น้ำยังไม่ลดนะครับ ท่วมยาวไปถึงทางรถไฟเลย ครับผมขับรถเข้ามานะครับ ที่นี่คือเอ่อ บ้านกอกนะครับ อำเภอจัตุรัส บริเวณด้านหลังวัดหงทองนะครับผม วันนี้มาดูสถานการณ์น้ำครับ โอ้ครับ น้ำท่วมครับผมน้ำกำลังจะท่วมคอสะพานนะครับ
โอ้ตัวใหญ่แต่เพื่อน
อยู่ครับ น้ำมามีปลาเหมือนเดิมครับมีคนหาปลาครับตอนนี้
ครับกระโดด
ได้ไหมครับผม
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
น้องวัน
โอ้นะครับไม่ต้องใช้แหไม่ต้องใช้เบ็ดครับ
วันปลา ปลานั่นปลา ปลาข้าวปลาตำปลาตีหาโลอ่ะ
นี่ครับบ้านคนครับจมน้ำครับ
เอาดูน่ะลุงพลดูน่ะ
โอ้บุญอ่ะ เฮ้ยจิ๊บจิ๊บนะจิ๊บ
เนาว่ะ
โอ้ได้อีกแล้วครับ
ว่าเนา
ใช้สวิงตักเอานะครับผม ดูครับไม่ต้องใช้แหใช้เบ็ดเลยครับ
แถวแถวนี้ไม่เล่นเห
ตักตักตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยหรือว่าตักตั้งแต่เมื่อคืน
แต่เช้าครับ
ได้กี่โลแล้วครับ
ตอนนี้ได้อยู่สองสามโลครับ
โอ้ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
โลเท่าไหร่ครับผม
สี่สิบห้าสิบครับ
โอ้เพิ่ม เพิ่มรายได้ครับเพิ่มรายได้
ทำให้ไหมครับ
ไปทำงานได้วันละสามร้อยครับตักตักปลาได้วันละวันละพันครับ
ยูทูบเบอร์ป่ะเนี่ย
รอดูครับผมรอดูครับ อ้าวได้ไหมครับรอบนี้โอ้ได้มาหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวเล็กๆปลานิลครับปลานิล
ได้ครับหนึ่งตัวครับ
สถานการณ์ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังอยู่ครับเป็นผลผลพวงจากพายุโนอึลนะครับผม ต้องเฝ้าระวังครับ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็มีสวะดอกจอกนะครับไหลมานะครับอุดตันนะครับบริเวณ ปากท่อนะครับที่ไหลผ่านนะครับผม ต้องมีชาวบ้านนะครับกับผู้นำชุมชนนะครับ คอยมานะครับเอาไม้นะครับดันมันออกนะครับ นี่ครับก้อนหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะไปโดนสะพานหรือจะไปโดนฝายน้ำล้นตรงไหนนะครับใหญ่มากครับเท่ากับบ้านหนึ่งหลังครับยังลอยไม่ไปไหนเลยครับตอนนี้ อ่าฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันครับฝั่งนี้
มันลูกมัน มันแอบพอให้ตัวนึงกินหลอดรถอย่างนี้ อ๋อถึงนี่เหรอ
ดูจากพยากรณ์อากาศนะครับ พายุลูกที่สองนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับน่าจะเข้าประมาณสิ้นเดือนนะครับ โอ้รอบนี้ฟาวครับผม
รอก่อน
ครับ มีบ้านหลังหนึ่งนะครับน้ำท่วม น่าจะใต้ถุนบ้านน่าจะท่วมไปแล้ว ตอนนี้กำลังช่วยกันครับ ถ้าเราไม่ดันสวะออกมันจะมาอุดตันท่อนะครับจะทำให้น้ำท่วมในหมู่บ้านนะครับผม ต้องช่วยกันพัฒนาครับ เฝ้าระวังครับเพราะว่าน้ำเหนือกำลังมาเรื่อยๆครับตอนนี้ ช่วยกันครับทั้งวัยรุ่นทั้ง เด็กทั้งคนแก่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ต้องระบายครับตอนนี้ต้องระบาย
อย่าอย่าเหลียงนะหัวมันจะฟังมันอยู่วันไหนน่ะ หัวมันจะฟังมันอยู่วันไหนน่ะ
ไปเมื่อวานนี่บอกให้ไปจะไปโต๊ะตั้ม โอ้โหเดี๋ยวคุณเคยไปประจำอ่ะ ผมว่าจะไปจะไปไปเรื่อยไปเรื่อยไปตั้มเลี้ยงเหี่ยวนี่เหรอพอ
สถานการณ์ตอนนี้ต้องต้องเฝ้าระวังนะครับ ปล่อยไม่ได้ครับ ดูนะครับ
ประมาณวันนี้ พอไฟมันละ
<laughs> ถึงตัวครับ
เพราะว่าไม่แล้วเอาไม่รู้เป็นงานร้อยใจตัวน้ำเนี่ย
นี่เขาเอิ้นม้วนน้ำเนี่ยเดี๋ยวมึงเจออนุของมันมึงกินนะ
ยังมาอีกเรื่อยๆนะครับน้ำเหนือกำลังหลั่งมาครับ ต้องช่วยกันนะครับช่วยกัน
เออ มีอะไรไปเลยประมาณหาหกร้อย
โอ้อาจารย์ออดมาเมื่อวานนี่น้ำเน่าน้ำเสียมันดำเนาะ เออเดี๋ยวน้ำขาวก็มาหรอกนะ
เอ๊ะน้ำขาวมันจะมาแล้ว
มาแล้วน้ำขาวแล้วเนี่ยว่า
นี่ยัง
เอาน้ำมันสีขาวแล้วเมื่อวานเนี่ยอาจารย์ออดมาอยู่วัดน้ำเน่าน้ำดำ
เบียร์มันลงเลยจ้ะ
เดี๋ยวลุงเหรอ
ผมบอกว่าเห็ดปุ๋ยนะ
กูได้ไปเฮ็ดเอาไปรถเจ้าอ่ะกูไม่ได้หวงดอก
ไป ปลาเจ้าแห้งอดเงี้ยอยู่
เกี่ยวขึ้นมันก็ยัง เป็นเป็นตัวนั้นขึ้นมัน มัน
ไม่ต้องใช้แหใช้เบ็ดครับ ใช้สวิงตักเอาเลยครับ
มาถามด้วยว่า มาถามด้วยว่าต้องเฮ็ดงานรอบแต่เนี่ย
วันนี้บอกว่าจะไม่ทำงานแล้วครับ ตักปลาขายดีกว่าครับ ดูครับผลงานครับ
แป๊บเดียว แหมไม่หน่อยที่ว่าหน่อยวะ วันนี้ มาขอ ขออย่างแบบ โดดขี้แล้วก่อน
บอกของบอกของผู้ใหญ่บ้านพวกขัง
ไอ้เป็นไกลกว่านะมาขอแต่วะถึงใจแล้ววะ
แมงไปลง
ถึงว่าจะ
ครับผมเดี๋ยว
ผู้แห้ง
ตอนเย็นมา ติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับผม แค่นี้แหละครับ